A jolt and then you'll die.
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมโอเคครับผมวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าสิ่งที่ไม่ควรทำในการเล่นช่วงแรกนะครับไม่งั้น ID พังถึงขั้นต้องเล่นใหม่เลยทีเดียวนะครับจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผมสำหรับคนที่กำลังหาร้านเติมเกมเซลไน2หรือเกมอื่นๆนะครับผมขอแนะนำร้าน OverTopup เลยถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% สามารถ add Line หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปไปได้เลยนะครับขอบคุณครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณเพื่อนๆใน stream นะครับผมขอบคุณคุณ Black Cat ด้วยนะครับที่แนะนำวิธีนี้มานะครับผมเพราะว่าผมก็สงสัยเหมือนกันว่าในช่วงแรกเนี่ยเราควรจะเล่นยังไงดีเพื่อให้แบบว่าทรัพยากรเราเนี่ยใช้ได้โดยคุ้มที่สุดนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆมาในณที่นี้ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราเข้ามาที่กระเป๋าก่อนนะครับผม ที่ผมจะแนะนำนะครับผมที่ผมจะแนะนำเนี่ยเกี่ยวกับระบบอุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์เนี่ยเราจะมีการอัปเกรดหลากหลายอย่างนะครับผมสิ่งที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ทุกคนนะครับผมไม่ว่าทั้งสายฟรีหรือสายเติมเพราะเพื่อนๆเนี่ยจะได้ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆเข้ามาที่อัปเกรดไอเทมนะเพื่อนๆคลิกมาที่ไอเทมนะครับผมแล้วก็มาตรงปุ่มนี้เลยตรงนี้เลยนะครับนี่เลยโอเค เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักการอัปเกรดไอเทมกันก่อนนะครับผมว่ามันจะมีวิธีไหนบ้างนะเดี๋ยวเรามาสรุปกันตอนท้ายว่าเราควรทำหรือไม่ทำอะไรดีนะแล้วเหตุผลมันเป็นยังไงนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านซ้ายนะด้านซ้ายบนสุดเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเลเวลนะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับของผมมีสมมุติมีหอกแสงเนาะหอกแสงอันนี้เลยนะฮะเวลาอัปเกรดเนี่ยแนะนำให้อัปเกรดธาตุที่มันตรงกันเราจะได้โบนัสนะครับอย่างเช่นเนี่ยผมมีหอกแสงถ้าผมใช้วัตถุดิบที่เป็นแสงเหมือนกัน แสงเหมือนกันเราจะได้โบนัสนะครับผมเนี่ยเห็นไหมอย่างเช่นเนี่ยใช้แสงนะครับแต่ถ้าใช้เป็นธาตุพืชแบบนี้มันก็จะไม่ได้โบนัสเนาะแต่ก็บวกได้เหมือนกันแนะนำคือให้มันตรงสายเนาะอันนี้เป็นการเพิ่มเลเวลนะครับเพิ่มได้สูงสุดต่อไอเทม1ชิ้นเนี่ยอยู่ที่30เลเวลณ patch ปัจจุบันนะอยู่ที่30เลเวลนะครับผมตรงนี้นะเป็นการเพิ่มเลเวลเนาะ นี่อันนี้เลยนะครับผมอย่างที่2ในการอัปเกรดนะครับอย่างที่2การอัปเกรดเนี่ยคือการเพิ่มดาวนะครับผมอย่างเช่นผมมีหอก3ดาวเนี่ยผมสามารถเพิ่มเป็น4ดาวได้นะครับแต่ว่าดาวที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นดาวพิเศษเหมือนว่าดาวตั้งต้นของไอเทมเนี่ยมันมีผลด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมใช้หอก3ดาวเห็นไหมถ้าเกิดว่าเป็นอัปเกรดขั้นถัดไปก็เป็น4ดาวถ้าเกิดผมมีหอก4ดาวก็อัปเกรดเป็น5ดาวอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้ววัตถุดิบที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นหินตัวนี้เลยนะครับซึ่งจะหาค่อนข้างยากนะโอเคอันนี้คือเป็นการเพิ่มดาวนะครับผมอย่างถัดไปเนี่ยนี่อันนี้เลยนะครับเป็นการเพิ่มการตีบวกนะครับผมเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างอันนี้หอกแสงนะครับมันจะใช้หินก้อนแบบนี้เลยนะก้อนกลมนะครับตรงนี้เนี่ยจะใช้ ก้อนกลมที่มันเป็นสีเดียวกันนะครับหรือเป็นสีรุ้งสีรุ้งก็ใช้ได้นะครับสีรุ้งเนี่ยใช้ได้กับทุกอย่างเลยนะครับผมอันนี้คือการตีบวกนะครับเวลาตีบวกเสร็จแล้วมันจะขึ้นแบบไหนนี่เพื่อนๆเห็นเลขตรงนี้ไหมครับเลขสีเขียวตรงนี้คือบวก4เนี่ยเห็นไหมพอตีบวก5มันจะใช้2ชิ้นแล้วนะครับผมตรงนี้นะอย่างถัดไปนะครับผมขออนุญาตเรียกว่าข้ามขีดจำกัดดีกว่าเนาะเพราะหลายๆเกมก็ชื่อว่าอย่างนี้มันแล้วแต่เกมนะครับส่วนเกมนี้ผมยังไม่แน่ใจนะถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยมันจะชื่อว่าอะไรนะครับ ข้ามขีดจำกัดเนี่ยก็คือเนี่ยอย่างเช่นเรามีหอกสมมติผมมีหอกน้ำใช่ไหมผมจะต้องใช้หอกน้ำอีกอันหนึ่งนะครับผมเพื่ออัพเป็นเนี่ยเห็นไหมเป็นเลข1เลข2มันจนถึงเลข10นะครับต้องใช้หอกซ้ำกันนะใช้วัตถุดิบซ้ำกันนะครับตอนนี้พอดีว่าผมไม่มีซ้ำขออภัยด้วยนะฮะเช่นชิ้นนี้แล้วกันนะสมมติค้อนผมนะครับเนี่ยเป็นค้อน2ดาวเห็นไหมค้อนแสง2ดาวผมจะใช้ค้อนแสงอีกอันหนึ่งนะครับผมเห็นไหม2ดาวอีกอันหนึ่งเพื่อเป็นการเพิ่มขั้นนะตรงนี้เพิ่มได้ทั้งหมด10ขั้นนะครับผมตรงนี้นะตัวเลขตรงนี้นะครับตัวเลขตรงนี้เลยนี่เวลาเพิ่มเสร็จมันจะอยู่ประมาณไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่เวลาเพิ่มเสร็จจะมีตัวเลข1ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยมันเพิ่มได้ถึง10ขั้นนะครับโอเคครับผมอ่ะต่อไปเนี่ยเรามาเรียนรู้กันนะครับว่าระบบอุปกรณ์ของเกมนี้หรือว่าของทุกอย่างในเกมนี้นะสูงสุดมันจะอยู่ที่4ดาวนะครับผมสูงสุดอยู่ที่4ดาวนะมันจะมีดีกว่า4ดาวก็คือ4ดาวขอบพื้นหลังเป็นสีฟ้านะจะสูงที่สุดในเกมนะครับณปัจจุบันเนาะเอาจริงผมลองเล่นเซิร์ฟเกาหลีมาเนี่ยผมยังไม่เคยเจอ4ดาวสักชิ้นเลยนะครับผมทั้งสัตว์เลี้ยงแล้วก็อุปกรณ์หรือว่าของเนี่ยเห็นไหมเครื่องป้องกันเนี่ยจะสูงสุดที่4ดาวนะครับการอัปเกรดไอเทมเนี่ยควรจะทำอะไรก่อนหรือว่าไม่ควรจะทำอะไรนะครับผมจะสรุปให้เลยแล้วกันนะครับผมการเพิ่มเลเวลของอุปกรณ์เนี่ยสามารถทำได้นะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยที่ผมเริ่มเล่นเนี่ย4ดาวมันหายากใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราไม่อัปเกรดเลเวลมันเลยเนี่ยมันจะค่อนข้างเล่นยากนะเราจะตีเบาแล้วก็โดนตีแรงค่อนข้างเยอะนะฮะผมแนะนำว่าทำการอัพเลเวลได้นะครับผมตรงนี้นะแต่ว่าของที่ใช้อัพเลเวลเนี่ยควรจะเป็นชนิดเดียวกันนะครับผมเพราะว่าชนิดอื่นเนี่ยจริงๆควรจะใช้กับของที่มันเป็นแบบตรงสายนะยกเว้นของชิ้นนั้นเนี่ยตรงสายของคุณเนี่ยมันตันแล้วคุณก็ใช้กับไอเทมชนิดอื่นได้อันนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่อันดับแรกเนี่ยเพิ่มเลเวลได้นะครับผมตัวนี้เนาะอย่างต่อไปที่ทำได้เนี่ยคืออะไรนี่เลยครับผมการข้ามขีดจำกัดตรงนี้นะการข้ามขีดจำกัดจาก0เป็น1จาก1เป็น2จนถึง10นะตรงนี้สามารถทำได้เพราะว่า ในช่วงแรกเนี่ยเราจะเปิดของได้ซ้ำมาค่อนข้างเยอะนะตรงนี้ผมอยากให้เริ่มที่3ดาวนะครับในการทำเนาะ คุณสามารถเพิ่มเลเวลก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าได้ของซ้ำมาเพื่อนๆก็สามารถเนี่ยเอาของมาอัพขั้นต่อไปได้เรื่อยๆนะเพื่อนๆจะเล่นได้ง่ายมากนะครับสิ่งที่ไม่แนะนำเลยนะครับผมคือการเพิ่มดาวนะครับเพราะอะไรเพราะว่าการเพิ่มดาวเนี่ยคุณจะใช้วัตถุดิบค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการที่ใช้ของ3ดาวเนี่ยมันไม่ใช่ของ End Game นะครับผมของ End Game ที่แท้จริงคือของ4ดาวนะครับของ4ดาวเนี่ยเพื่อนๆสามารถทำทุกอย่างได้เลยนะจริงๆไม่ต้องรอพื้นฟ้าก็ได้ถ้าไม่ใช่สุลต่านหรือไม่ได้เติมเยอะจริงๆ4ดาวพื้นฟ้าเนี่ยจะหายากมากๆเลยนะครับของ4ดาวเนี่ยเพื่อนๆก็เริ่มทำได้แล้วเนาะมาเพิ่มดาวได้นะครับผมแต่ว่าเงื่อนไขการเพิ่มดาวของมันก็คือเพื่อนๆต้องอัปเกรดนี่จนถึงขั้น30ก่อนถึงจะเพิ่มดาวได้นะครับผมขอย้ำนะครับผมว่าการเพิ่มดาวเนี่ยให้ทำตอนของ4ดาวนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกนะครับผมคือการตีบวกไอเทมนะครับนี่ตีบวกคือเขียวๆตรงนี้นะตอนนี้ของผมบวก4อยู่นะครับตีบวกตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถโอนไปไอเทมชิ้นอื่นได้ครับแต่ไอเทมชิ้นนั้นจะหายไปเลยแล้วก็เลเวลกับการเลื่อนขั้นเนี่ยก็จะหายไปด้วยครับไปแค่ตีบวกอย่างเดียวเหตุผลนี้เองนะครับผมที่ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยทำการตีบวกเพราะเราจะเสียแบบว่าเสียวัตถุดิบชิ้นนี้ไปฟรีๆเลยนะครับนึกออกไหมคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีของ4ดาวแล้วเปลี่ยนจาก3ดาวเนี่ยบางทีเพื่อนๆอาจจะใช้ชิ้นนี้ไปการอัพเลเวลของไอเทม4ดาวได้แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำการถ่ายโอนเนี่ยไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็จะเสียเลเวลไปฟรีๆเลยครับผมอันนี้คือการสิ้นเปลืองนะสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะครับมาสรุปกันอีกรอบดีกว่านะครับสิ่งที่ควรทำนะครับสิ่งที่ควรทำคือการอัพเลเวลนะครับ อัพเลเวลเนี่ยเริ่มได้ตั้งแต่3ดาวเลยนะการอัพเลเวลและก็การข้ามขั้นอุปกรณ์นะครับตรงนี้ทำได้ตั้งแต่3ดาวเลยสิ่งที่ไม่ควรทำกับไอเทม3ดาวก็คือนี่ครับการเพิ่มดาวให้ไอเทม3ดาวนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรทำคือการตีบวกนะฮะการตีบวกเนี่ยไว้ค่อยทำตอนไอเทม4ดาวไปเลยนะครับจะได้จบๆทีเดียวเลยเนาะยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นผมมาเล่นเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยผมตีบวกนะครับทั้งตีบวกทั้งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะเพราะผมอยากลองดูนะครับว่าแบบไหนเนี่ยมันจะคุ้มที่สุดนะอย่างที่บอกไปนะครับผมว่าอันไหนคุ้มที่สุดเนี่ยเพื่อนๆลองไปปรับใช้กันดูนะครับเพราะถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำผิดไปเนี่ยทรัพยากรนะเพื่อนๆทรัพยากรตรงนี้เนี่ยมันจะหาค่อนข้างยากนะครับในการอัพดาวเนี่ยตอนแรกเราจะหาได้ก็จริงนะไอเทมชิ้นนี้เนี่ยหาง่ายจาก quest จากอะไรพวกนี้นะ ในช่วงแรกนะครับแต่ในช่วงหลังเนี่ยหายากมากๆเลยนะครับคืนเพื่อนๆอัพไปตอนแรกเนี่ยตอนหลังเพื่อนๆจะแบบเขาเรียกว่าไม่มีทรัพยากรใช้นะครับคือจริงๆมันทำได้ไหมมันทำได้ครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันใช้ค่อนข้างเยอะนะครับผมในการใช้เนี่ยมันใช้เยอะมากเราตุนไว้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วใช้กับของ4ดาวเป็นของ end game เลยดีกว่านะดีกว่าเราไปใช้กับของ3ดาวและสุดท้ายเนี่ยวัตถุดิบเราก็หายไปฟรีๆเลยนึกออกไหมครับถ้ายิ่งสายฟรีเนี่ยยิ่งไปเป็นใหญ่เลยยิ่งหายากไปใหญ่นะครับสายเติมบางอย่างเราก็เติมรีดันเอาได้ไปเติมแพ็กเกจเอาได้แต่สายฟรีเนี่ยเราจะหาจากไหนนะครับหายากมากเลยนะเพื่อนๆนะแนะนำเลยนะครับแนะนำเลยใช้วิธีผมนี่แหละน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆโอเคครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเรามาแชร์เทคนิคกันอีกนะใครยังไม่กดไลค์กด Subscribe ให้ผมรบกวนก็1ไลค์1 Subscribe นะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ